พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
มาตานิกบ้างป้าร้านที่สองกับช่วงพ่อลูกปั่นโป โอ้โหบอกได้เลยนะว่าห้องอาหารที่นิกจะพาไปในวันนี้ราคานี่ถูกมาก
ถูกนี่ต้องแบบถูกแบบว้าวเลยนะ
คือเรียกได้ว่าสำหรับสาวออฟฟิศหรือว่าจะเป็นหนุ่มๆที่แบบเออเขาเรียกว่าแบบไม่ชอบทานอะไรที่แบบวุ่นวายมากชอบทานแบบเป็นเซตทานคนเดียว
อ่า อ่า
โปรนี้นี่คือตอบโจทย์มากเลยนะคุณผู้ชมกับห้องอาหารนี่ฮะ Metro On Wireless นะครับผมอยู่ที่ Hotel Indigo Bangkok นั่นเองอยู่แถวแถวร่วมฤดีซอยร่วมฤดีเหมือนกัน
ถนนวิทยุ
ใช่แล้วอ่ะป๊าแล้วก็วันนี้เนี่ยนิกอยากจะมานำเสนอคือว่าเมนูที่นิกจะนำเสนอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
combo set
combo set มันเป็นยังไงอยากรู้มากเลยอ่ะ
ฟังราคาไปก่อนเลยแล้วกัน
อืม
ราคา combo set อันนี้นะครับเพียงแค่สองร้อยสิบเก้าบวกบวกเท่านั้น
ให้พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
สองร้อยสิบเก้าบาทบวกบวกเท่านั้น
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยพ่อลูกปั่นโปมต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีราคาโดนๆอย่างนี
คือ โอ้โห้บอกเลยนะว่าราคาย่อมเยามาก
เออ แล้วใน combo set มีอะไรบ้าง
โอ้โหป้าเริ่มไปจาก starter
อ่า
starter เนี่ยเป็นสลัดคีนัวกับสลัดปูอัด
โอ้โห
Main course เนี่ยมีตั้งแต่ไก่ผัดขิงปลานึ่งซีอิ๊วสปาเกตตีหรือว่าจะเป็นพาสต้าก็มี
อ่า เออ อ่า มีครบ
เรียกได้ว่าจัดเต็ม
สองร้อยสิบเก้าบาทบวกบวก
ใช่แล้วล่ะครับผมมากไปกว่านี้นะป๊ามี starter มี main course สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ dessert ของหวานก็มี
ของ มีด้วย
มีน้ำก็มี เป็นไง
โดน
อินดิโก้ครับคุณโอเคเนาะ
ชอบมากครับผมขอบคุณมากเลยนะครับแล้วถ้าหากว่าเป็นแฟนรายการเราบอกว่าดูช่วงพ่อลูกปั่นโปมีอะไรพิเศษอีกไหมอ่ะ
โอ้โหสั่งอาหารกินเล่นเพิ่มเป็น à la carte ลดเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอเคไหม
ขอบคุณมากครับโรงแรมเอดิโก้นะครับ
โอ้โหย้ำกันอีกสักทีหนึ่งนะฮะ combo set เนี่ยนะครับป๊าบอกได้เลยนะราคาเพียงแค่สองร้อยสิบเก้าบาทบวกบวกเนี่ยนะคุณจะเลือกได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งอย่างนะไม่ว่าจะเป็น starter ก็เลือกได้หนึ่งอย่าง main course ก็เลือกได้หนึ่งอย่างแล้วก็ของหวานก็เลือกได้หนึ่งอย่างเช่นเดียวกันครับผม
ครับ รู้แล้วโปรดีๆอย่างนี้อย่ารอช้าครับกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
ติดต่อได้ตามนี้เลยครับ